และหน้ากากทั้งห้านี้ เป็นหน้ากากของ คน ที่ติดอยู่ในประวัติศาสตร์ นั่นคือ D K G และตอนนี้ เขาก็อยู่ที่
แค่เนี้ยกระจอก
อาจจะ D K G Movement สวัสดีครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วง D K G Movement นะครับ สวัสดีครับคุณ D K G ครับ
สวัสดีครับแป๊บนึงแหลก
เราจะมาดู Movement การกระโดดของเขากันนะครับ เขาคนนี้ครับจะทำได้หรือไม่ครับ พร้อมเลยครับคุณ D K G ครับ
เอาแล้ว
ไปแล้วครับอ้าวไปแล้วไปแล้ว
ไป
อือหืออ้าวสัตว์ <laughs> D K G Movement นะครับ เราจะมาให้เขา teleport ตรงบล็อกสี่เหลี่ยมบล็อกล่าสุดที่เขากระโดดมาครับ
ทีวีมา ทีวีให้หน่อย
คุณต้อง ที พี เองครับ เดี๋ยวผม ที พี ก็ได้ โอเคครับ พร้อมยังครับ เอาหน้ากากหน้ากาก
พร้อมละ
ผมจะเปลี่ยน skin หน้ากากให้คุณนะครับ โอเคไหมครับ นี่ครับ รับไปครับ
ยังไม่ได้หน้ากากเลย ได้ละ
เราจะมาดูความหล่อของหน้าเขาครับ มองกล้องมองกล้องครับ นี่ครับ มากระโดดกันเลย นี่ D K G Movement อะไรวะ อะไรวะ
อืม
กู กู กูอยากรู้จริงๆเลยเนี่ย กูต้องเสกหน้ากากมาเป็นร้อยๆอันเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ มาละ โอเค แล้วก็จะมา เอ่อ เสกหน้ากากให้เขานะครับ กูเสกมาหกสิบสี่อันละ อ่ะ เอาไป คุณพร้อมไหมครับ D K G พร้อมถามว่าพร้อมไหม
อืมอืมอืม อืม
อ่า แย่แย่ นี่กระโดดขั้นต่อไป ถ้าเขาทำได้นะครับ มาถึงเอ่อบล็อก อะไรวะ เฮ้ย อ่ะเฉยๆคุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมละ
เอาหน้ากากไป ได้ยังครับ
ได้ละได้ละ
ใส่เลยครับ เพื่อความหล่อเหลาของคุณ
ไปละใช่ละ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปทางนั้นเว้ยกับข้างหลังกับข้างหลัง ทางกระจกครับนี่ผม เออข้ามข้ามให้คุณมานะครับ
อ้าว
เราจะมาดู movement ของเขากัน นี่
อืม
อื
ตืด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 
อย่าครับอย่ามาริโอครับ
ตืดตืดตืด
เขาจะทำได้ไหมครับ
อืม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  อุ๊ย โหไม่น่าเลย
อะไรอะไรเกิดขึ้น
เอ้ยอยู่นิ่งๆมีแต่ทีวี
อ่าทีพีมาเลยครับ เยี่ยมมาก คุณรู้ใช่ไหมว่าทางต่อไปมันไม่ง่ายๆ
คราวนี้จะไม่มีครั้งที่สองครับ
แต่แม่งไปครั้งที่สี่เลย
ใช่
อือหือ ดูโปรมาก
โอ้
อือหือ
โอ้กระจก
อืมอื
ไม่
ม
ไม่ อยู่นิ่งๆอยู่ว่า อยู่นิ่งๆตายเลย
อ้าว แล้วก็โยนไอเทมให้เขาแล้วนะครับอ้าว เอาไป
นี่ยังไม่เกิดเลยนะเนี่ย
เราก็โยนไอเทมให้เขานะครับนี่ครับเอาไป
อืมเกิดละเกิดละ
หน้ากากใหม่
แล้วทำไมมาเกิดตรงเนี้ย
ดูดูหน้าคนนี้ครับ
อืมอืม เอ้า
อะไรเนี่ย โอเคครับพร้อมไหมครับ
ยังไม่เกิดเลยครับ มาแล้วโอเคพร้อม
ใส่หน้ากากด้วยเพื่อความเท่ของคุณนะครับ
ทางนี้ใช่ไหม
ช่วยช่วยแล้วครับ
มันจะไม่มีครั้งที่สอง
กูบอกแล้วไปครั้งที่สี่เอ้ยอย่าเพิ่งตายลงไปน้ำลงไปน้ำลงไปน้ำไม่ต้องที ถ้ามึงลงน้ำก็ไม่ก็คงไม่เกิดเรื่องเหี้ยๆนี่ขึ้นมา อยู่เฉยอยู่เฉยอ่ะแล้วก็ได้แจกหน้ากากไปแล้วได้ยังครับ เอาไว้ดิ เออ โอเคใส่หน้ากากแล้วก็
อืมอืมอืม
continue รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นถาวรแห่งความอ้างว้างนะครับ
ไปด้านไหนอะ
มาด้านถาวันครับ แล้วมันอยู่ไหนวะ เออ มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงข้างบน เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ากระโดดมาเลย นี่นี่มึงมึงตกน้ำไปตกน้ำไปตกน้ำไป
โอเคดี
เออทีพีมา
เอาอยู่ที่ยังอยู่ที่ยัง
ทีพีมาเอออยู่ที่ละ
อืมดี
ให้รอบรอบครอบเลย
ก็ปรับเป็นไทนี่ไงมันก็เลยไม่เห็นน้ำ
อืม ตกน้ำไปตกน้ำไปตกน้ำ
น้ำอยู่ไหนวะ
เจริญเถอะมึง อยู่ที่ละอยู่ที่ละไม่ดีครับ
คัดก่อนดีไหม
เราจะได้รู้ว่า movement ของคุณเป็นยังไง พร้อมยังครับ
อืมพร้อมละ ไปด้านไหนนะ
พอเราก็ไปมาเลยครับมาทางนี้ครับ
อ๋อด้านนั้น
ดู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 เอ้ยหน้าอย่างนี้แม่งหล่อกว่าเยอะเยอะ
น้ำอยู่ไหนนะน้ำ
ไอชิบหายละ
ด้านไหน
คือน้ำมันเกินเกินมาแล้วเกินน้ำมาแล้วอะ ก็คืออยู่ข้างล่างเลยอะตรงนั้นอะที่ทางตรงนี้ก็จะเกินมาแล้วนะครับ
โอ้โห
<laughs> ผมว่าผมผมว่าเขาไม่รอดเพราะฉะนั้นผมจะอ่อยให้เขานะครับมาตรงนี้เลยมาฮะ
โอเค
ไอชิบหายบล็อกหายคุณคงกระโดดได้แหละ
ยังไม่เกิดเลย
เอ้ยบล็อกมันหายไปบล็อกหนึ่งตรงนี้ผมทุบไป
อ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ย
วางกลับด้วยครับ
ไม่ได้ครับคุณกระโดดได้แค่เนี้ยใช่ป่ะ
ตรงไหนอะไปทางไหน
ข้างหลังข้างหลังไปข้างหลังคุณต่อ
นี่เหรอ
เออทางนี้เลยทางนี้เลย
เถาวัลย์มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วมึงมึงเกี่ยวทาวันขึ้นก็ขอถ้ามึงทำได้มึงก็ทำดิ
ลบ โอ้ย
นี่นี่ ว้า
เออ ทีวีนะ
หืม
ทีวีแล้ว
กำ กำจริงๆครับขอคัดก่อนนะครับ